สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง และเพื่อนๆทุกๆคน ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ Kaikhan Banthung นะคะพี่น้อง มื้อนี้ Kaikhan Banthung สิพาทุกๆคนมา เบิ่งสวนน้อยร้อยอย่างนะคะพี่น้อง เป็นพืชผักสวนครัวเนาะค่ะที่ อีแม่เพิ่นปลูกไว้เนาะเพียงแต่ว่า Kaikhan Banthung เองนี่ ก็ยังบ่มีโอกาสได้มาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจักเทื่อเนาะค่ะพี่น้อง ตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะที่ว่าเพิ่นมาถมที่เนาะเฒ่าแก่มาถมที่เนาะมันเฮ็ดให้เฮา บ่มีหม้อง สิปลูกผักปลูกหญ้ากินเนาะพี่น้อง แต่ว่าที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็คือที่เพิ่นนั่นล่ะ ที่คนอื่นเพิ่นเนาะ เพิ่นก็มาถมที่ไว้ซื่อๆค่ะพี่น้องเฮาก็ มาถางป่าปลูกผักกินเนาะค่ะนี่เนาะ ที่เห็นอยู่นี่บ่แม่นที่ของ Kaikhan Banthung เด้อค่ะเพียงแต่ว่า เราเป็นคน รักอาชีพนี้เนาะค่ะพี่น้องปลูกผักปลูกหญ้ากินเนาะ ที่คนอื่นเพิ่นก็ มาถางปลูกกินเนาะหน้าที่ข้างบ้าน ก็เลยสิพาทุกๆคนนะมาเบิ่งสวนน้อยร้อยอย่างของเฮาอีกเนาะค่ะนี่เนาะ หลังจากห่างหายไปนานเนาะค่ะที่ Kaikhan Banthung เองนะ บ่ได้เฮ็ดคลิปสวนให้เบิ่งเนาะ มามื้อนี้ก็พามาเบิ่งเนาะค่ะนี่เนาะ สำหรับ วิธีการเอาตัวรอดนะคะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้เนาะเป็นช่วงที่ฝืดเคืองเนาะค่ะ พิษโควิดมันเฮ็ดให้เฮาใช้ชีวิตลำบากเนาะค่ะพี่น้อง ซึ่งถ้าผู้ใดมีที่จักหน่อยแน่เนาะค่ะ ก็สามารถปลูกผักสวนครัวกินได้เด้อค่ะนี่คือบ้าน Kaikhan Banthung เนาะค่ะนี่เนาะ แต่ว่าเป็นสวนที่แม่เพิ่นมาปลูกดอกเนาะค่ะ Kaikhan Banthung น่ะ วุ่นวายอยู่แต่กับครัวเนาะค่ะบางทีมันบ่ได้เข้ามาเบิ่งจุดนี้บ่ได้มาถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เลยมีโอกาสได้มาถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะ นี่เนาะประโยชน์ของหญ้าก็มีพร้อมเด้อค่ะ ประโยชน์ของใบไม้ตายของหญ้าเนาะเฮาก็มาเฮ็ดร่มให้พืชผักเนาะค่ะเนาะที่เห็นนี่เนาะ เป็นพื้นที่นิดเดียวเองนะเพราะว่า มันเป็นที่เพิ่นเนาะมันบ่แม่นที่เฮาเฮาก็อาศัยแค่ปลูกกินซื่อๆเนาะค่ะนี่เนาะ พื้นที่นิดเดียวเด้อค่ะแต่ว่าก็ปลูกไปเท่าที่ได้ปลูกนั่นล่ะปลูกอันที่เฮาสิอยากกินนั่นล่ะ อันใดบ่อยากเฮาก็บ่ต้องปลูกเนาะเพราะว่าที่มันบ่ได้มีหลายเนาะ เฮาบ่ได้มีที่เว้าง่ายๆเนาะ นี่เนาะค่ะ มันก็เป็น สวนน้อยๆนะ แต่ก็ให้เฮามีกินได้ทุกอย่างเนาะค่ะนี่เนาะ นี่นะพอแต่ฝนตกเนาะค่ะ ฝนตกแล้วผ่านมาได้ 4-5 มื้อนะ ความเขียวชอุ่มก็สิกลับมาเนาะค่ะเนาะ นี่เบิ่งแหน่ พื้นที่น้อยๆนี่เนาะ เฮาก็สามารถปลูกกินได้เนาะค่ะ เป็นเทคนิคเดียวนะที่เฮาสิรอดตอนนี้เนาะค่ะพี่น้อง ก็คืออยากจะแนะนำให้ทุกๆคนเนาะค่ะ ผู้ใดมีที่อยู่ข้างบ้านน้อยๆนะ ปลูกกินได้เด้อค่ะ มันซอยชีวิตเฮาได้หลายเด้อค่ะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นบักเขือเนาะค่ะ หรืออิหยังก็ตามแต่เนาะ เป็นพืชผักสวนครัว มันก็เฮ็ดให้เฮามีอยู่มีกิน ไม่มากก็น้อยนะคะ มันซอยเฮาได้เติบหนึ่งอยู่เด้อค่ะ สำหรับผู้ใดที่ปลูกผักปลูกหญ้ากินน่ะเนาะ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งเนาะค่ะ ที่ Kaikhan Banthung เองมาถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะ ก็ขอเน้นย้ำเด้อค่ะว่าเป็นที่คนอื่นเขามาถางป่าปลูกกินเอาซื่อๆนี่ล่ะ ในเมื่อเฮา <laughs> บ่มีที่เนาะ เฮาก็อาศัยที่ข้างบ้านนี่ล่ะ จักที่ผู้ใดเพิ่นดอก แต่ว่าก็ปลูกกินชั่วคราวเนาะ คันเพิ่นมาเฮ็ดหยังก็คือปล่อยให้เพิ่นเฮ็ดนั่นล่ะ เฮาก็บ่ได้ว่าหยัง อันนี้เฮาก็มาถางที่ปลูกพอได้กินซื่อๆนี่เนาะค่ะเนาะ นี่เนาะ ก็มีพริก มีกล้วย มีบักเขือ มีใบกะเพรา โหระพา ถั่วพู ถั่วฝักยาวเนาะค่ะ มีเนาะค่ะ บักนงบักนาวจั่งซี้เนาะ บักนาวนี่เฮาปลูกไว้ข้างบ้านเฮาน่ะเนาะ มันก็สิบ่ได้มีปัญหาเนาะค่ะ พริกเนาะค่ะนี่เนาะ ยามอยากกินก็คือเก็บเอาเนาะค่ะนี่ เฮาก็เก็บเอาแต่พอกินเนาะค่ะ แต่ว่าคันมันแดง มันแดงหลายๆ เฮาก็เก็บตากแห้งไว้ก็ได้เด้อค่ะ ถ้าแม่นกินบ่ทันอีหลีเนาะ แต่นี่น่ะมันเป็นสวนน้อยๆเนาะ พื้นที่น้อยๆ มันบ่ได้ใหญ่มากพอน่ะ มันมีอยู่ส่ำนี้เนาะ ถ้าแม่นมีใหญ่กว่านี้นะ แม่ก็สิปลูกไปใหญ่กว่านี้อยู่ดอก คือปีที่แล้วน่ะ แม่ลาวขยันขยันเด้ แต่ว่าในเมื่อมันบ่มีที่เนาะ ก็เลยมาปลูก ถางเอาน้อยๆนี่ค่ะ หม่องเก่านั่นล่ะ แต่ว่าเพิ่นถมที่ขึ้นมาเนาะ เสร็จแล้วก็ถางเอาน้อยๆ พอได้ปลูกกินน่ะเนาะค่ะเนาะ นี่นะ พอแต่ผ่านไป 3 เดือน 4 เดือนขึ้นมานี่นะ ฟักทองก็เริ่มใหญ่ให้เฮาได้กินแล้วเนาะค่ะนี่เนาะ มันเป็นพืชผักสวนครัวเนาะค่ะ ที่แบบว่าเฮาเองนี่เฮาบ่ต้องไปตลาดเนาะค่ะ เฮาก็มานี่ล่ะ ตลาดอยู่ในบ้านเฮานี่ล่ะ อย่างน้อยมันก็หลีกเลี่ยงการเจอผู้คนเนาะค่ะ คือการไปตลาดซุมื้อนี้มันก็อันตรายเนาะ โรคโควิดมันหลาย เฮาก็หลีกเลี่ยงการไปตลาดด้วยวิธีนี้เนาะค่ะพี่น้อง การปลูกผักปลูกหญ้ากินนี่แหละเนาะ ตามบ้านนอกคอกนาเนาะ มันซอยได้หลายเติบอยู่เด้อค่ะพี่น้อง มันซอยเฮาประหยัดได้หลายเติบอยู่เด้อค่ะ ถั่วฝักยาวเนาะค่ะ นั่นเนาะ ที่เห็นอยู่นะเป็นถั่วฝักยาวเนาะค่ะ พื้นที่น้อยๆเก่าๆนั่นล่ะ เพียงแต่ว่าเฮารื้อออกเฮาก็ปลูกใหม่ รื้อออกก็ปลูกใหม่จั่งซี้เนาะ ความจริงที่นั่นบ่ได้หลายนะ ที่นิดเดียวเอง น่าสิกว้าง 4 เมตร ยาว 4 เมตร โดยประมาณนี้นะ พื้นที่มันมีอยู่ส่ำนั้นน่ะ เฮาถางเอาแค่นี้ บ่แม่นนี่ๆดอก เฮาถางเฮ็ดส่ำนี้เนาะ เอาแค่พอได้ปลูกผักปลูกหญ้ากินน่ะเนาะค่ะ นี่นะบักพริกเด้อค่ะนี่นะ พอแต่ใหญ่ขึ้นมาแล้วสูงท่วมหัวเฮาแล้วนี่นะ Kaikhan Banthung มายืนอยู่กับต้นบักพริกนะ บักพริกสูงกว่าเด้อค่ะ นี่เนาะ ถ่ายอีกมุมหนึ่ง มุมไกลๆเห็นเนาะค่ะนี่เนาะ เบิ่งต้นบักพริกแหน่ ต้นหนึ่งสองต้นนี่ โอ้ย กินบ่หวาดบ่ไหวเด้อค่ะพี่น้อง สูงท่วมหัว Kaikhan Banthung อีหลี พอมายืนเทียบต้นบักพริกแล้ว ป๊าด นี่นะ พื้นที่มันมีอยู่ ถางเอาส่ำนี้เนาะ บ่ได้ถางใหญ่เนาะค่ะ ถางป่าน้อยๆ พอได้ปลูกกินเนาะค่ะ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเนาะค่ะ ที่เฮ็ดให้เฮาอยู่รอดปลอดภัยเนาะค่ะ อย่างน้อยอยู่จั่งซี้มันก็บ่ได้เจอผู้คนมากมายเนาะค่ะ เฮาก็อยู่บ้านอย่างปลอดภัยเนาะค่ะพี่น้อง หลีกเลี่ยงการเจอผู้คน แล้วก็มีอยู่มีกินจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง มันไม่ได้หรูหรานะคะ มันบ่ได้ว่าสิรวยหรูหราอิหยังมากมายนะคะ แต่ว่าเฮาอยู่แบบว่าพอมีอยู่มีกินน่ะเนาะ หนึ่งล่ะ ถ้าแม่นว่าเฮาบ่ออกไปไส เฮาก็มาเก็บผักเก็บหญ้าในสวนนี่ล่ะกินเนาะค่ะพี่น้อง บ่ต้องไปตลาดก็ได้เนาะ ตลาดก็มีอยู่ในบ้านจั่งซี้เนาะ ซึ่งแม่เพิ่นก็มาเก็บประจำนั่นล่ะค่ะ เพิ่นมาเฮ็ดแล้วเพิ่นก็มาเก็บเนาะ แต่ว่า Kaikhan Banthung เองนี่ส่วนใหญ่สิอยู่ในครัวเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ไปส่งหมูกระทะจั่งซี้เนาะ ก็คืออีกทางหนึ่งเฮาก็หาเงินเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เฮาต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดนะคะ ต้องทุกทางนะ ทางใดที่สิอยู่รอด แล้วก็ทางใดที่สิเฮ็ดให้เฮาบ่ได้ติดลบในชีวิตมากมายเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็หาเงินนำทางหนึ่ง อีกทางหนึ่งนี่ล่ะ ก็คือสวนน้อยๆนี่ล่ะ เฮาก็ปลูกกินไปเนาะ พอบ่ได้ซื้อหยังหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ อันใดบ่เป็นตาซื้อเฮาก็บ่ต้องซื้อเนาะ คันอันใดที่เฮาผลิตเองบ่ได้ เฮาปลูกบ่ได้ เฮาก็จั่งค่อยซื้อจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ มันเป็นวิธีที่อยากจะบอกทุกๆคนว่า พืชผักสวนครัวมันก็ช่วยให้เราอยู่รอดปลอดภัยจากโควิดได้คือกันเนาะค่ะพี่น้อง โดยวิธีการที่เราบ่ต้องไปตลาดนั่นล่ะเนาะ นี่นะ พืชผักเรา เราก็เก็บเอาเนาะค่ะ บักเขือ บักแข้งเรามีเนาะ เราก็เก็บพอได้อยู่พอได้กินเนาะค่ะ พอมีชีวิตรอดเนาะ พอมีชีวิตรอด หลังจากที่เรารอวัคซีนกันนี่เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าวัคซีนโควิดก็จักว่าสิมายามใดเนาะ แล้วก็จักว่าอันใดสิดีต่อร่างกายเราเนาะ อันนี้ก็คือค่อยๆเบิ่งกันไปก่อนเด้อค่ะ บางทีก็ถ้ายังบ่ทันได้รีบร้อนอีหลีก็ค่อยๆเบิ่งก่อนเนาะ อย่าเพิ่งไปฉีดก็ได้เนาะค่ะ แต่ว่าคันแม่นถึงจุดวิกฤตอีหลีนี่บ่มีทางเลือก เราก็ต้องเลือกฉีดไปก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ Kaikhan Banthung เองก็พาทุกๆคนมาเก็บผักในสวนเนาะค่ะนี่เนาะ เก็บผักเก็บพืชผักในสวนเนาะ นี่นะพริก ถ้าปลูกไว้มันพอได้กินเด้อค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ทุกๆคนนะ ปลูกไว้ก็ดีเนาะค่ะ นี่นะเป็นแคแดงเนาะค่ะ แคแดงแคเตี้ยนี่มีอยู่สองต้นสามต้นนี่กินบ่เบิดเด้อค่ะ แต่ว่าเฮาก็ปลูกไว้อีกหลายต้นอยู่เนาะ สแปไว้หลายต้นอยู่เนาะ พืชผักสวนครัวพวกนี้นะ มันพอได้กินเด้อค่ะ ถ้าแม่นเฮาปลูกเนาะ นี่นะต้นนี้กำลังแตกหน่อเด้อค่ะ ที่เห็นๆอยู่นี่เนาะ เพราะว่าเฮาตัดแต่งกิ่งนานแล้วเนาะค่ะ เพิ่นกำลังแตกหน่อเนาะ หลังจากได้ฝนเนาะ แต่ว่าต้นนี้นะเพิ่นแตกยอดจนให้ออกดอกออกลูกอีกรอบนึงแล้วเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้อง Kaikhan Banthung เองก็พาทุกๆคนน่ะ มาลงสวนเนาะค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับทุกกำลังใจเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาเป็นหมู่ Kaikhan Banthung เนาะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แค่นี้เนาะค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ